อ่า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
โอเคอ่าวันนี้เราสองคนได้รับรางวัลอะไรกันบ้างเอ่ย
รางวัล
Hottest Artist Award ครับ แล้วก็รางวัลของซีรีส์อีกอันหนึ่งครับเป็นรางวัลรวมของเพื่อนๆด้วย
ครับ ใช่วันนี้มีเพื่อนๆมารับด้วย
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับดีใจครับเป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้ครับอ่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ทำให้แบบพวกเราฮึดเนาะอ่าหายเหนื่อยครับเวลาเวลาได้รางวัลแบบนี้
จริงๆแล้วพอพอเล่นเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าคือแบบว่าเฮ้ยมัน feedback ดีมันแบบว่าได้รางวัลมาด้วยอะไรเงี้ยเออแบบจุดเปลี่ยนเราสองคนเลยยังไงบ้าง
อ๋อมันจุดเปลี่ยนเลยอ่าก็
ไหมล่ะไหม
ครับก็รู้สึกว่าอ่ามีคนรักมากขึ้นครับรู้สึกว่าอ่าดีใจครับรู้สึกดีใจที่ที่มีคนรักเยอะขนาดนี้มีชาวแฟนๆชาวต่างชาติด้วยครับ
แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นจากเรื่องนี้เยอะมาก
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะยังไง
ครับเอ่อรู้สึกเหมือนกันเลยครับ ก็ดีใจครับที่คนชื่นชอบในผลงานการแสดงของเรา แล้วก็เอ่อในซีรีส์ก็มีหลายเพลงเนาะมี สิบสี่ เพลงรวมๆกันอะเยอะมาก แต่ทุกคนก็ไล่ฟังกันทุกเพลงครับก็ดีใจครับที่คนชอบทั้งทางด้าน part การแสดงแล้วก็ทางด้าน part การเป็นศิลปินดนตรีของเราเหมือนกันครับ
แฟนๆแบบว่ารอสนับสนุนเราทุกเรื่องเลยตอนเนี้ยเออเราปลื้มใจแค่ไหนเวลาแบบว่าเจอกระแสแฟนๆแบบนี้
ปลื้มใจครับดีใจครับ เพราะว่าเราก็จะมีอีกหลายผลงานที่ตามมาไม่ได้มีแค่แฟนผมครับก็อย่าง Our Skyy เนี่ยกำลังจะกำลังจะมาแล้วเป็นไง
เออที่สุด
เก่งเก่ง
แน่นอน
อ่ะ เออ
Our Skyy สองเนี่ยกำลังจะมาแล้วพรุ่งนี้เลย
สุดยอด
เออ
เป็นเอ่อของพวกเราก็ภาคต่อของแฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับ
สอง
ตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ จี เอ็ม เอ็ม จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับฝากด้วยครับ
ฝากติดตาม
ตื่นเต้นไหมแฟนๆค่อนข้างคาดหวังนะเรื่องนี้
เออ
ตื่นเต้นครับ
คาดหวังเหรอ
ตื่นเต้นเป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกบทบาทหนึ่งเขาเรียกว่าสลับสลับบทครับสลับโลกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า multiverse
ตอนนี้ผมว่าน่าสนใจน่าติดตามมากอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆครับ
คือเราก็ยังไม่ได้เห็นอะไรเลยในส่วนตรงนี้
ยัง
ยัง
หมายถึงใช่ยังไม่ได้ดูตัวเองเลยแต่ว่าน่าจะสนุกหมายถึงยังไม่เห็น
ยังไม่ยังไม่เห็นเออเรื่องหลังจากที่เราถ่ายไปใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
เออ
แต่ว่าเพลงใหม่ในเจมีไนน์ออกแล้วเพลงอะไรครับ
ออกแล้ว
เปลี่ยน เรื่อง
Love Love Love
เออเป็นเรื่องเร็วมาก
อ่า
ก็คือยังเป็นยังเป็นเกี่ยวกับความรักอยู่ เพลงเพลงแรกก็ความรักเอ้ยเพลงรักเพลงเพลงนี้ก็ Love Love Love
อ่า
ก็เป็น
อีกแนวหนึ่ง
แนวใหม่ที่ผมไม่เคยร้องเหมือนกันครับ เอ่อก็ฝากทุกคนไปดูด้วยครับ ตอนนี้เพลงออกแล้ว Love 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 ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้ก่อน
ทำไมถึงมาพลิกแนวมาเป็นแนวนี้คะ
เออด้วยความที่บทผมเปลี่ยนจากตินเป็นก็เป็นตินครับ แต่ว่า
เป็น
จะเป็นตินในเวอร์ชั่นเป็นเอ่อหัวหน้าชมรมดนตรี
อ่า
ผมก็จะมีความแสบซ่านมากขึ้น มีความ
แต่ว่าเดิมอีก
เอ่อ ซนมีความเป็นแบบ loser ของจากวงชินชิล่ามาเนี่ยมาเป็นวงไลออนนะ ผมก็เลยจะต้องเปลี่ยนแนวการร้องเพลงสักหน่อย
อย่างนี้คือแบบว่าก็ได้ดังใจแล้วสิจากที่เราไม่ได้เล่นดนตรีไม่ได้ร้องเพลงมาครั้งนี้ปุ๊บได้แล้ว
เออ เรา
ได้ครับได้แต่ได้แค่สอง อี พี แต่ก็ยังโอเคถือถือว่าได้ปลดปล่อยเหมือนกัน เพราะว่าติดที่จะเก๊กๆหน่อย แต่ว่าผมมาเวอร์ชันนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าผมไปสุดสุดกราฟ ก็ต้องรอดูกันครับ
อ่าฮะ
ถามถึงช่วงนี้หน่อยทำงานหนักกันหรือเปล่าพวกเราสองคนลูกมันทำงานหนัก
ครับก็มีงานมาเรื่อยๆครับ ครับ แต่ว่าไหวครับ
ว้า
ใน
เออ
ก็ยังยังรับไหว
แต่อย่าดึกมากครับง่วงนอนเดี๋ยวไปกินนมนอน
กินนมนอน
ใช่กินนมนอน
โอ้โห
แล้วสุขภาพอะคะมันก็ยังโอเคอยู่
เออ
เออยังเด็กอยู่ครับยังไม่ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
ก็ก็เรียกว่ายังไงยังไงก็ยังทำงานไหวอยู่
ไหวครับ
พร้อมรับเสมอ
พร้อมรับมากครับ
อ่าโอเคอ่ะสุดท้ายแล้วกันเนอะ
อ่ะ fan meet หน่อย fan meet fan meet fan meet เพิ่งประกาศไป
เอา fan meet fan meet เลย
แฟนมีตที่เพิ่งประกาศไปครับ
ฮะ
ไปต่างประเทศครับ
อ๋ออ๋อ
อ่า
ฟิลิปปินส์
ครับประเทศนั่นแหละครับเดี๋ยวเราเจอกัน
อ่ะ อุ้ยทำตกใจดูว่ายังไม่ประกาศ
ไม่ไม่เออต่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 อ
เออสองอาทิตย์ก็
ใช่ครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ทุกคนที่แฟนมีตนะครับบ๊ายบาย
ครับ ครับ
เรามีเรื่องหลายประเทศเนอะ fan meet ที่กัมพูชาเวียดนามใช่ไหมแล้วก็มี
กัมพูชาเวียดนาม
ใช่ไหมคะ
เอ่อ
ฟิลิปปินส์
ใช่ครับ
ฟิลิปปินส์อ่า
โตเกียว
โตเกียวญี่ปุ่น
เที่ยว
ครับ
ก็ไทเป
แต่ละแต่ละที่เหมือนฟิลิปปินส์ด้วย
อย่า
ฟิลิปปินส์ด้วยฟิลิปปินส์
อ่า
ฟิลิปปินส์
ไทเปไทเป
ด้วย
แต่ละที่โซเอาด้วยใช่ไหมโซโซ
แล้วก็ที่ไทยด้วย
เอาโอ
เอา
ครับ
เอา
ที่ประกาศทุกโซเอาหมดเลย
โซเอาแล้วเหรอครับ อ๋อจริงเหรอครับ
เอามีคน
โซเอาแล้วเหรอ
ที่เวียดนามใช่ป่ะ
ที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
ที่เวียดนามใช่ป่ะที่
ทั้งเวียดนาม
ที่
เวียดนามด้วย
ทั้งกัมพูชา
อ๋อโอ้ยขอบคุณครับ
เออ
เออ
เขาพูดเหรอ
แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวมี แอล โอ แอล อีกก็คงเอาอีก
ใช่คอนเสิร์ตแอล
อ่า
แอล ครับจะติดตามด้วย
เริ่มเริ่มเลือกเพลงเริ่มเริ่มซ้อมแล้วครับ
อ่า
รอดูได้เลย
โอเคค่ะอ่ะโอเคค่ะฝากเลยค่ะ
ฝากแล้วสุดท้ายฝากฝาก
ฝากเลยค่ะ
ฝากทุกอย่างขอบคุณฝาก
ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณ KAZZ Magazine ที่มอบรางวัลนี้ให้ก่อน แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่โหวตให้ครับ แล้วก็ฝากทุกผลงานครับที่พวกเราจะ อะไรสื่อเอาไว้ให้ทุกคนเห็นครับฝากด้วยครับ
โดยเฉพาะพรุ่งนี้
โดยเฉพาะพรุ่งนี้ครับใช่ Our Skyy สองบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ต